สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางต่อๆไปเนาะ มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันที่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้เป็นวันจันทร์จ้า สำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าวันจันทร์ ผลฮานอยมัดรวมของวันที่สิบเจ็ดจ้ะ เด่นไปที่แปดสองวิ่งรูดจ้ะสำหรับมัดรวม ผลจ้า น้อยรอบเฉพาะกิจรอบแรกหนึ่งศูนย์สาม สองตัวล่างหกสี่อ่าพลาดไปโอ้โห สำหรับหนึ่งศูนย์สามน้อยเฉพาะกิจเมื่อวานนี้แอดจอยให้ วันที่สิบหกเนาะวันที่สิบหกแอดจอยลงให้หนึ่งศูนย์สามตรงๆเน้นๆเลยเนาะจากวันที่สิบหกมาออกวันที่สิบเจ็ดจ้ะน้อยเฉพาะกิจรอบแรกโอ้โหมาย้อน ย้อนหลัง สำหรับ ศูนย์สามก็คือทางบนทางล่างเลยเนาะ มามือนี้เต็มๆเลยเนาะจ้ะสำหรับเฉพาะกิจเนาะจ้ะ สำหรับรอบพิเศษจ้ะ เก้าสองสี่สำหรับสองสี่แนวทางของเขาคือมาตรงๆจ้ะตัวเน้นเต็มๆเด่นสองรูดสองมา สองตัวล่างจ้ะพิเศษหกสองสำหรับหกสองมือนี้จับคู่พาดไปเนาะหกสองสองหกนะจ๊ะเขาเด่นสองวิ่งรูดสองจ้ะโอ้โหสำหรับรอบพิเศษ เกือบเด้งบนล่างนะจ๊ะแต่ดันจับคู่พลาดไปหกสองเนาะ แต่ สามหกหกสามสามสองนะ หก ให้แต่หกสามสามหกจะส่วนหกสองสองหกขามไปมาซะเลย สำหรับรอบปกติจะซูอ่าแปดศูนย์ห้า เด่นแปดศูนย์แปดมาลักลอยจากรอบปกติสองตัวล่างสี่เก้าผ่านไป สำหรับรอบ วี พี ห้าสี่ศูนย์ ผ่านไปจากสำหรับสองตัวล่างคือศูนย์ศูนย์เมื่อวานแนวทางของแอดจอยเลขเบิร์ดมาเนาะอ่าเบิร์ดมาแต่ว่ามามาคนละเบิร์ดเนาะจำเมื่อวานแอดจอยติดเบิร์ดอยู่ที่ห้าห้ากับสี่สี่สำหรับแปดแปดนี่คือ เด่นหน่อยรวมชนเนาะมาศูนย์ศูนย์อ่าอย่างที่บอกไปเลยจ้ะว่า เลขเด่นบางเถื่อบางครั้งคำนวณได้อีกตัวเขาก็มาอีกตัวบางเถื่อบางครั้งเขาก็มาตัวที่คำนวณได้อ่าสายเบิ่นถามักเบิ่นมีวิธีเดียวคือรูดเบิ่นเนาะจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลห้าห้าสี่สี่แปดแปดแอดจอยว่าให้สี่สี่มาศูนย์ศูนย์ อ่ะผลตามนี้เลยจ้ะมาน้อยชุดไปหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สองหก อ่า สองสี่ตรงๆเนาะจ้ะโอ้โหเสียดายสองหกมากเลย อ่าสำหรับสำหรับสูตรสามตัวนี่ก็ถือว่าเสียดไปนิดเดียวเนาะอ่ะลืมเนาะจ้ะลืมบอกสูตรสามตัวจ้ะสำหรับสูตรสามตัวน้อยรอบ พิเศษเนาะจ้ะอ่าพลาดไปแต้มเดียวอีกเนาะโอ้โหโอ้อีเป็นจีแตก อ่ะเก้าสองสี่แอจอยจับหายเก้าหาสองอ่า สองสี่ครับหาเนาะถือว่าเสียดไปแต้มเดียวมันจะถือว่าสวยอยู่เนาะ ตัวเนียนเลยโอ้ พลาดแค่หากับสี่ เกือบแตกสามตัวตัวอีกแต่หาโอ้โหช่วงช่วงนี้สาม สุดสามตัวนี่หูซื้อว่าสีเดินดีอยู่เนาะ สองวันสามวันมาทีแล้วก็เสียดไปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าวันนี้ให้ไปที่เด่น สองสามวิ่งลูดจ้า สำหรับมัดรวม จับคู่สอง สาม สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดจ้า สำหรับแนวทางของแอดจอยมื้อนี้เลขเบิ้ลคือชนกันอยู่ที่สามสาม สามสามกับ อ่าสี่สี่ สี่สี่นี่คือ เด่นฮานอยร่วมชนจ้ะสำหรับสามสามนี่คือน้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษชนโอ้ สำหรับเลขเบิ้ลขอเอาสี่สี่ละคันจ้ะ เมื่อวานก็ว่างสี่สี่มื้อนี้ก็ขอว่างสี่สี่ให้ละกันจ้ะสำหรับกันจ้ะสี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามตัวบน สองสี่หก สองสองสี่ สาม สี่เก้า เก้าสี่สอง เก้าสี่สองอยู่มุมสุดท้ายจ้ะสุดสามตัวบน สำหรับตัวเน้นจ้ะวันนี้ขอเน้นไปที่สองสองสี่สามตัวบนเก้าสี่สอง กัน สี่หนึ่ง สี่แปด เบิ้ลสี่สี่ สามสี่ สามเจ็ด สองสี่สอง หาจ้ะ อ่าโอเค เรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมือนี่คือตามนี่เลยจะมัดรวมแอดจอยไฮซีน้อยจากเฉพาะกิจถึง Vip เลยหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในรอบปกติ รอบใดอันนี้ก็หน่วยใดอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้าแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละกันจ้าขอบคุณถูกการรับชมจากขอบคุณถูกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า